สรุปอันนี้จานเธออันนี้จานฉัน
ใช่ใช่
คนละจานไปเลยเหรอ
คนละจาน
โอเคโอเค
พอได้แล้ว
เขาเป็นแบบ
บอกว่าให้พอได้แล้วกินอะไรกันนักกันหนา รายการเข้าแล้วพอ
อันนี้อร่อยจริงๆบูม
อร่อยมากว่าแต่แล้ว
บอกว่าให้พอ
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาพวกเรา
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ววัน
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
โทษนะโอมากาเสะ
นี้ โอมากาเสะเลยน้องบูม
โอ้โหเต็มปากเต็มคำกันแต่เช้า
ถูกต้องแล้วนี่หอยเชลล์โอตาเตะย่างถ่านก็มีซูชิ
อ่า
ไหน
ปลาชิมะอาจิฟัวกราฟิวชั่น
โอ้โห
อร่อย
อร่อยมาก ครบจบที่นี่
โอ้
ร้านนี้คอนเซปต์ของโอมากาเสะเขาคือว่าอยากให้ลูกค้าเหมือนไปทานที่บ้าน
เลิศมาก
จริง
ค่ะ
เป็นแบบอบอุ่นสไตล์ homey แล้ว
เนาะ ก็ยังกินแม่ก็
อะไรคะ
เหมือนทานที่บ้านจริงๆ
ยังกิน น่าย่าเนี่ยก็อยากกินปลาเนอะแต่เห็น บูมเขาคีบกุ้งให้ย่าตลอดเลยทำไมเขาไม่กินกุ้งย่าสงสัย
ขนมก็อร่อยมากเวอร์
เดี๋ยวใจเย็นก่อนจะไปโอมากาเสะเดี๋ยวย่าพาไปกินไปไม่อยากจะไปตัดกระเพาะอะไรพวกน้องเลยแต่ข้าวผัดน้ำมันเนื้อมันก็น่ากิน
ทำไมคะ
แต่วางตะเกียบก่อนเราอะ
เนื้อทอดน้ำปลาอ้าวอันนี้เขาเรียกว่าตะเกียบเห
เอ อ
วางลง
รอ งงมากข้าวไข่ข้นเนื้อสไลด์คั่วน้ำปลาอย่างเงี้ยโอ้โหไปเลยร้านเนื้อทอดน้ำปลาสาขาปฏิพัฒน์
อืม อืม
วางตะเกียบก่อนวางตะเกียบ
เราน่ะ
วางตะเกียบ
หลักๆก็คือจะขายเนื้อ ซึ่งเราจะใช้เนื้อก็จะเป็นโคขุนภายในประเทศ ก็จะเป็นสายพวกบรามันชาโลเล่อะไรแบบนี้ผสมพันธุ์พื้นเมือง ราคาก็จะไม่สูงเท่าเป็นแบบวัวที่ import เข้ามาที่เราเอามาทำก็คือเป็นเนื้อไปทอดกับน้ำปลาเรามีซอสน้ำปลาด้วยตัวเนื้อทอดเนี่ยมันก็จะออกเค็มนำ
ชื่อร้านนี้เลยร้านเนื้อทอดน้ำปลา สาขาปฏิพัฒน์นะคะเป็นร้านขึ้นชื่อเรื่องของเมนูเนื้อที่เขาใช้เนื้อเป็นเนื้อไทยโคขุนอย่างดีจริงๆร้านนี้เนี่ยเปิดมา10
อืม
ปีแล้วนะเริ่มจาก
อุ้ยข้าวผัดเขาน่ากินเลยน่ากินเลยคุณย่า
ใช่เขาเริ่มจากการขายเมนูอาหารญี่ปุ่นมาก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิดร้านเนื้อทอดน้ำปลาเริ่มจากขาย Delivery แล้วก็มาเปิดหน้าร้านเมนูแนะนำแน่นอนข้าวผัดน้ำมันเนื้อหอมๆเสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อทอดน้ำปลาสุกแบบ rare ทานกับน้ำจิ้มแจ่วมะขามและน้ำจิ้มพริกเกลือ
อืม
ว้ายทำไมน่ากินอย่างนี้นี่ไงข้าวไข่ข้นเนื้อสไลด์คั่วน้ำปลาค่ะนี่
คุณย่า
เขา top ด้วยไข่ข้นแล้วเป็นเนื้อคั่วสไลด์มาแบบหอมๆเนื้อคือเจ้า
สุดยอด
อันเนี้ย
จีผัดมาหอม
ดูเหมือนง่ายแต่อร่อย
อร่อยมากนะนุ่มๆเลยนะอุ้ยอันนี้ก็ดูเหมือนง่ายแต่ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่มาม่าผัดกับเนื้อแดดเดียว
มาก
โอ้ย
โอ้ย
มาพร้อมกับเนื้อแดดเดียวเป็นมาม่าบิ๊กแพ็คลวกกำลังดีเส้นไม่เละผัดและปรุงรสชาติให้เข้มข้นเสิร์ฟมาพร้อมไข่ดาวแบบอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็
อืม ยอด
มีเนื้อแดดเดียวทอดไฟแรงๆมาด้วยกัน ลิ้นวัวย่างถ่านค่ะ เป็นลิ้นวัวย่างมาแบบสุกกำลังดีชิ้นหนานุ่มเด้ง หอมกลิ่นย่างมากๆเนื้อร่องซี่โครงตุ๋นโชยุ
สุดยอด
เนื้อมีความนุ่มหอมโชยุนะคะ ร้านอยู่ปฏิพัฒน์ซอย 6 เขตพญาไทค่ะ เปิด 2 ช่วงเวลาคือ 11 โมงไปจนถึงบ่าย 2 และก็ช่วงเย็น 5 โมงถึง 3 ทุ่ม หยุดวันจันทร์นะจ๊ะ เอ้ยจานบูมหมดแล้วว่าทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
เงียบไปก่อน
ไม่ต้องพูด
ก่อนจะไปโอมากาเสะขออนุญาตเติมพลังกับความโชคดี
ไฟ
เขาบอกว่าร้านนี้ใครอยากโชคดีต้องไปกินราเมง
ใช่
เหรอ
ราเมงมันเป็นอาหารเส้น เขามีความเชื่อว่ากินแล้วจะโชคดีนะคะ
ใช่
ร้านชื่อว่าไข่อุ่น
ตั้งใจทำมานะคะ ให้ร้านเราแตกต่างจากร้านอื่นค่ะ โดยที่ราเมงของเรานะคะ จะมีการนำมาผสมผสานฟิวชั่นกับอาหารหลายสัญชาติเข้ามาค่ะ เพื่อลดความจำเจไปค่ะนำผสมผสานอาหารไทยนะคะ ก็อย่างเช่นราเมงต้มยำค่ะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาที่บางแสนชลบุรีนะคะ ก็ฝากร้านไคอุนราเมนไว้ด้วยนะคะ รับรองค่ะว่าถ้ามาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ
ไข่อุ่นราเมงร้านน่ารักมาก เธอไปบางแสนตอนนี้เหมือนไปญี่ปุ่น ไข่อุ่นแปลว่าความโชคดี
อ่า
ร้านเปิดมา1 ปีแล้วจ้าที่สำคัญเขาทำราเมงเส้นสด ญี่ปุ่นยี่ใจมาก เมนูแนะนำคือราเม
สดๆเลย
เขาลวกเป็น
งข้าวซอยหมูตุ๋นราเมงต้มยำชาชูกรอบ
ชามเหรอ
เป็นราเมงใส่น้ำต้มยำแบบสไตล์ไทยๆ
เอ้ยบูมชอบอันนี้
อูด้งผัดหมึกน้ำดำค่ะ นี่ก็เป็นฟิวชั่นอีกอันนึงนะ
เออไม่เคยเห็นเนาะ
รสชาติเข้มข้นคุณย่าดูอูด้งเขาเหนียวหนึบ
ไม่เคยเห็นเส้นดำแบบสนิทแบบนี้เป็นอูด้งอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่ากิน
อูด้ง รีซอตโต้กุ้งเทมปุระญี่ปุ่นยำหมูชาชู
โอ้โห
ยำแบบไทยนี่เลยรับรองว่าแซ่บแน่นอน หรือจะเป็นทาโกยากิค่ะอันนี้ สูตรต้นตำรับนะจ๊ะ ต้องแบบโรยปลาแห้งด้านบน เขายังมีแบบเป็นชาม
อะไรอ่ะ
lucky ในราเมง ใครกินเข้าไปแล้วเจอคำนี้อยู่ใต้ชามก้นชาม คุณจะได้ทานฟรีทันที เป็นการลุ้นกันด้วยนะคะ น่ารักมากร้าน เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ปิดวันพุธนะคะ ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เปิด 10 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มนะคะ ร้านอยู่ถนนบางแสนสายล่างตำบลแสนสุขจังหวัดชลบุรี ตอนนี้มาถึง
เรามาญี่ปุ่นต่อ
โห แล่ออกมาเลยแล่ออกมาเลยว้าว
เนื้อดีมากอ่ะ
แนะนำเจ้าของร้านเลยดีกว่าเพราะเราจะไปกินร้านเขานะคะคุณ
ค่ะ
ร้านนี้ค่ะร้าน
ตู้ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับสวัสดี
สวัสดีค่
ตู้
ครับ
จาก
ร้านชื่อ
ะ
ร้าน
ว่าสวนเซนโอมากาเสะนะคะ
สวัสดีครับ
คุณตู้วันนี้ยกโอมากาเสะย่อมๆมาไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วมาแร่กันจะจะตรงนี้เลย
ใช่สวนเซนคืออะไรคะ
สวนเซนก็คือเป็นสวนที่นิ่งสงบนะครับก็คือ
สวน
ผมเป็นคนตรงไปตรงมาอยากจะสื่อว่าสวนเซนเนี่ยก็คือเข้าไปแล้วสบายอบอุ่นแล้วก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรนะครับมินิมอล
สไตล์เซน
แล้วแสดงว่าที่ร้านก็คือเป็นสไตล์เป็นแบบญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
สไตล์เซนสไตล์เซน ใช่ครับก็ homey cozy cozy อยากให้คนที่ไปที่ร้านเนี่ยก็รู้สึกว่าไปทานข้าวบ้านเพื่อน
โอ้ย
บ้านคุณพ่อคุณแม่นะครับอบอุ่นครับ
อ่า
ดีจังเลย
เราเอาวัตถุดิบเหล่านี้มาจากไหนคะ
ครับสั่งตรงจากตลาดปลาที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
โตโยสึนะครับที่โตเกียวเราจะไม่สั่งแล้วมา freeze ไว้นะครับ
มาฟรี
อ่า
เรียกได้
ค่ะ
นี่ร้าน
ว่าพอมีออเดอร์เสร็จปั๊บเราถึงจะสั่ง
แล้วสั่งคือถ้าหมดแล้วหมด
อ่า
หมดแล้วหมดเลยครับเป็นรอบๆใช่ครับ
เลยถ้าเกิดแล้วก็ค่อยสั่งใหม่ๆเป็นรอบ
ดูบรรยากาศในร้านก็คือเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ๆเนี่ย
ใช่
ดูอบอุ่นเห็นไหม
สบายๆโล่งๆเซน
เนาะ
เหมือนกิน
ครับ
เหมือนบ้านเรา
แล้วนิ่งๆเย็น
เหมือนบ้านเราอยู่ญี่ปุ่นน่ะดูสิ
ใช่
เนาะ
แล้วไปนั่งกิน
เรารู้แล้วว่าของสดใหม่สะอาดแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นมาดูเมนูดีกว่าที่ทางร้านรังสรรค์มา
ครับ ครับ ครับ
โอมากาเสะที่เรียกได้ว่าสวยงามมาก
เออนะตอนนี้ฉันกำลังแบบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จัดจานสวยด้วย
เนาะ
ฉันกำลังตะลึงกับความสด
คุณตู้บุมขอจับปลาแล้วก็
ที่
ฮ่าอย่างนี้เลยได้ไหม
แรกนี่คือปลาอะไรอะคะคุณตู้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อันนี้เป็น bluefin tuna นะครับ
อุ้ย
ที่เชฟผู้ช่วยผมเชฟเอ็กซ์เนี่ยกำลังแร่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบล็อกฮาระฮาระก็คือส่วนท้องนะครับ
อ่า
เวลาที่เราสั่งฮาระ ชิ้นนี้มาเนี่ยมันจะมีส่วนอากามิชูโทโร่และโอโทโร่ 3ส่วน
อ่า
แล้วที่ร้านเรามีทั้งหมด5คอร์สเมนูนะครับ
ค่ะ
ก็มีตั้งแต่คอร์สเด็กเลยนะครับแล้วก็มีเมนูปลา3คอร์สแล้วก็เมนูที่
ค่ะ
top ที่สุดก็คือเป็นเมนูวากิวเราเป็นโอมากาเสะวากิวเนื้อแห่งแรกในจังหวัดนนท์
ค่ะ
อันนี้ที่อยู่บน
ตอนนี้นะครับใช่ครับ
อ๋อ
เตา
ใช่ครับ
นี่ใช่ไหมคะ
เนื้อนี่มาจากไหนนะคะความพิเศษของ
ใช่ครับ เนื้อเนี่ยเราจะใช้อยู่2เมืองนะก็คือซากะกับคาโกชิมะนะครับจากจังหวัดคิวชูประเทศญี่ปุ่นครับ
อ่า
อย่างวันนี้ที่จัดมานี่เป็นคอร์ส
ถูกต้องครับ ใช่ครับก็คือดึงเอามาในแต่ละ signature เมนูในแต่ละคอร์สนะครับอย่างใกล้คุณดาวนี่คือสวนเซนซาซิมินะครับมี
อย่างอันนี้เริ่ม
สวนเซนซาชิมิมีปลาอะไรบ้างคะ
ปลาทั้งหมด ครับ
อุ้ยฝั่งนี้ยังอยู่ด้วย
ปลาทั้งหมด 3 อย่างนะครับ
ค่ะ
ก็มีฮามาจินะครับ
อร่อยมาก
ค่ะ
คัมคาจิแล้วก็มาไดถัดมาจานนั้นเป็นจาน signature dish ของที่ร้านเลยนะครับเป็นฟัวกรานะครับปกติแล้วฟัวกราเนี่ยเราจะทราบแหละว่าเป็นสไตล์ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรามาฟิวชั่นนะครับเป็น Meet Eat West นะครับเราจัดเป็นในสไตล์ของญี่ปุ่นก็จะมี brown sauce ก็คือคล้ายๆซอสฮอลันเดสนะฮะแล้วก็จะมีซอสบ๊วยมีวาซาบิดองแกล้มด้วยตัดเลี่ยนนะฮะก็คือมีกีวีแล้วก็ตัวส้มซันควิกเนี่ยไว้ทานตอน
ค่ะ ค่ะ
มันจะออกเปรี้ยวอมหวาน
สุดท้ายเลย อันนี้ก็เป็นนิกิริซูชิที่อยู่ในคอร์สเมนูต่างๆนะครับซึ่งผมดึงเอามาโชว์บางตัวนะครับก็เริ่มจากตัว กุ้งอามาอิบินะครับมีฮามาจิมีฮิราเมะแล้วก็ตัวมาได
จบแล้วว่าจานนี้
มาใดมาใด
นะครับ
ก็อิ่มเลยอ่ะ
ชอบมาใด
ส่วนอันนี้นะคะ
ตัวนี้เป็นวากิวซันชื่อวากิวซันซันก็คือพระอาทิตย์นะครับเป็น
เหมือนพระอาทิตย์
ในสไตล์ของสวนเซนโอมากาเสะซึ่งอันเนี้ยก็อยู่ในคอร์สของ วากิวโอมากาเสะด้วย
ด้วยขนมอันนี้เขาบอกไฮไลท์ร้านเลย
ใช่ครับใช่
อันนี้
อร่อยมาก
ครับอันนี้เป็น
อร่อยมากอร่อย
signature ประจำตัวผมเป็นมัทฉะมูสหรือว่าชื่อคือ Zen of มัทฉะมูสนะครับ
เนี่ย
อันเนี้ยกว่าจะได้ชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ
คุณดูดิ
ดู
6-7 ชั่วโมง
นี่กินแค่2 วินาทีก็หมดค่ะ
ไม่หวานมากแล้ว
ครับครับ
อร่อยมาก
หอมชาเขียวมากอร่อย
ตัวเนี้ยมัทฉะมูสเนี่ยผมจัดอยู่ในคอร์สของตัววากิวโอมากาเสะแล้วก็ตัวคอร์สของปลาที่เป็น maximum ของคอร์สปลาก็คือมี
ใครสั่งก็จะได้
ใช่ครับถ้าเกิดใครเลือกคอร์สที่เป็น17คำก็จะได้ตัวมัทฉะมูสไป
อ๋อ แล้วทำไมมันถึงต้องทำตั้ง4 ชั่วโมงคะ
คือมูสเนี่ยพอตีแล้วเนี่ยเราจะต้องรอให้เขาเซ็ตตัวก็คือต้อง chill ด้วยนะครับแล้วก็เวลาเก็บก็ต้อง freeze มาแล้วก็ผมถึง ยกมาจากบ้านแล้วก็เอาเข้าร้านถ้าวันไหนผมตีมูสผิดก็คือวันนั้นผมไม่ได้ขนมเข้าร้าน
อร่อย
อุ้ยเหรอ
มากทุกคนแบบอร่อยดาวแบบ
อร่อยมากนี่ก้อนที่2ของบูมแล้วนะ
ใช่ก็คือไม่ได้เหลือให้ใครกินเลยไง
ใช่
อะไรนะ ได้เดี๋ยวเขาอยากลองสวนเซนซาซิมิ
refresh ส่วนเซน
refresh ไปเพราะที่บ้านไม่มีสวนเซน มีแต่สวนสนุก
มีแต่
ไม่จริงบ้านเธอ
สวนมะม่วง คุณพีอยากกิน
เลยเดี๋ยวจะไปให้เขาชิม
จัดหน่อย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะร้านอยู่ตรงไหนเผื่อไปเลยเดี๋ยวนี้
ร้านอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่เส้นสนามบินน้ำครับซอยนนทบุรี 48 นะครับตรงข้ามกับกองสลากเลย
อยู่ตรงข้ามกองสลากเมื่อเราไปขึ้นเงินเราเข้ากินโอมากาเสะเลย
ใช่ครับ ครับซอยนนทบุรี 48 นะครับ
ใช่
โหคุณอร่อยอร่อยจริงๆนะ
ถูกต้อง งั้นตอนเนี้ย
จะลองเยี่ยมชมอันนี้จังเลย
เชฟ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะเรากินยังไงคะไอหอยเนี่ยเรายังไม่ได้กินสักทีเลยค่ะ
ครับ โอเคมันจะเป็นคล้ายๆ hand roll นะครับก็เดี๋ยวจะห่อสาหร่ายเดี๋ยวให้
ค่ะ
อ๋อห่อสาหร่ายด้วยใครไปทานยังไงก็ต้องจองไปก่อนถูกไหมคะเพื่อแล้วก็จะแจ้งว่าจะรับคอร์สไหน
เชฟเอ็กซ์ใส่นะครับ ครับ จริงๆแล้วมีเคส walk in ได้นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อ walk in ไปแล้วมีลูกค้านั่งทานอยู่ก็
ก็ไม่ได้
เราก็ต้อง
จะต้องรอใช่
ก็จะต้องรอ
รอนะคะ
ครับ
อ๋อ
ไม่อยากจะให้เสีย mood นะครับ
นั่นน่ะสิคะ
เชฟจ๋าอันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรนะคะ
ครับ ตัวนี้เป็นโฮตาเตะยากินะครับเป็นหอยเชลล์
อันนี้คือ
จากฮอกไกโดนะครับ
ต้องใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะงาหลากสีอะ
โอ้โหน่ากิน
งานำโชค
เป็นงานหลากสีมีเขาเรียกว่าข้าวพองนะครับแล้วก็มีวาซาบิดองมีซอสบ๊วยที่เราทำเองนะครับ
มาก ซอสบ๊วยอร่อยมากอยากให้
ครับ
อ๋อ
ทุกคนกินค่ะ
กวนเอง
มันจะไม่เลี่ยนเลยมันจะ
ใช่ครับกวนเองใช่ครับ
นี่เหรอคะแล้วก็ใส่
มีความเปรี้ยว
แล้วก็
ไข่
top ด้วยอิคุระนะครับหรือว่าไข่
ไข่แซลมอน
นั่นแหละ
แซลมอน
คำเดียวเลยบูม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นขอเป็น one shot นะครับอยากให้คุณบูม
แน่นอนอยู่แล้ว คุณบูม
พับซ้ายขวาเหมือนเมี่ยงคำครับ
แล้วก็ต้องพับอย่างนี้
พับซ้าย
พับใช่
ใช่ไหมคะ
พับ
เลย
ให้
อย่างนี้ใช่
ครับใช่
มันเล็ก
ไหมคะ
เลยครับ
แต่ถ้าเป็น
ให้มันเล็กลง
ให้เล็ก
คุณย่าทางเดียวได้
นะครับแล้วก็ทานงับเขาจาก
ย่าไม่ต้องพับเลย
วันช็อ
ด้านบน
แล้วก็
ตคุณผู้ชม
one shot
งับจากด้านบน
งับจากด้านบน
ครับงับโอ้
หุย
ได้ครับน่ารักอยู่ครับสวย
คุณโต้ตกใจเลยอะ
ไม่คุณตู้บอกว่า
คือคำแรกโอ้โหอันนั้นความรู้สึก
ไม่เคยเห็นใครที่งับได้ถูกต้องแบบ
แต่ พอบอกว่าโอเคครับเนี่ย
อร่อยไหม
มันจะมีหลาย texture นะครับ
อืม
มันต้องกินทีเดียวเพราะว่าเหมือนเขาผสมเนี่ยค่ะท็อปปิ้งหลายๆอย่าง
มีหลาย texture ทีเดียวครับทีเดียว คุณดาวลองไหมครับ
คุณ
คุณดาวได้ค่ะ
ต้องไปนะ
คุณดาวลองไหมครับหอยคำครับ
คุณดาวอยากจะลองอันนี้สักชิ้น
อืม คุณดาวลอง
นะคะคุณต้องไปลองแต่ยังไงต้องโทรจองก่อนนะคะบอกว่าอยากได้คอร์สไหนขอบคุณคุณตู้มากๆขอบคุณนะคะ
ครับใช่ครับโทรจองก่อนครับ ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ไปนะคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
สวนเซนโอมากาเสะ
อร่อยอ่ะ
ครับ
ส่วนตอนนี้
คำนี้อร่อยมาก
นนทบุรีครับ
พักกันก่อนนนทบุรีตรงข้ามกองสลาก
นนทบุรี ร้านเดียวในนนทบุรีเลยโอมากาเสะเนี่ย
มีอีกหลายร้านในช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตอนนี้ขออนุญาตจัดการกับหอยเชลล์
จริง อยากกินน่ะ
สวัสดีครับ
คุณย่าลองก่อน
เฮ้ยอันนี้มันเปรี้ยวหวานเค็มอะไรอยู่ใน
ย่า
อยากชิมหอยเชลล์
นี้มันแบบ
ให้คุณย่าลองชิมหอย
บ้าง โอ้โอ้ในอะไรทั้งปากเลยค่ะ เนี่ย เขา move on ออกจากร้านสวนเซนไม่ได้จริงๆคุณเอ้ยมันอร่อยทุกอย่างจริงๆพูดอะไรไม่ได้แล้ว
นี่ อุ้ย คุณดิฉันมาเป็นเชฟได้แล้วนะ
ไม่เป็นไรปล่อยเขาละเริงกันอย่างมีความสุขกับอาหารญี่ปุ่นดิฉันพาไปเพชรบุรีก่อน สงสารคนนี้มากๆเลยคือมันก็ต้องกินทั้งคำ
ที่ร้านรับเชฟไหมคะพี่ตู้
อ่ะไปกินผัดไทยบ้านชาดีคาเฟ่นะคะอาจารย์เย็นเดี๋ยวให้พักไปกินผัดไทยกันก่อนค่ะ
ชอบทานขนมหวานอยู่แล้วเป็นหลักอะไรเงี้ยครับก็เลยได้เปิดเป็นคาเฟ่ โรตีขึ้นมาครับชื่อบ้านชาดีคาเฟ่ครับผมเอกลักษณ์ที่นี่ครับก็จะมีชาไทยเป็นหลักนะครับเมนูหลักอีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นผัดไทยนะครับเหมือนผัดไทยอะครับตอบโจทย์ทั้งคนไทยและคนต่างชาติอย่างเงี้ยเข้าถึงง่ายได้ทุกกลุ่มวัยอะไรเงี้ยครับผม
โดดเด่นในเรื่องของผัดไทยจ้ะผัดไทยนี่นะเขาบอกว่าเส้นนิ่มหอมอร่อยของจังหวัดเพชรบุรีต้องร้านนี้เลยบ้านชาดีคาเฟ่นะคะซึ่งไม่ได้มีดีแค่ชานะคะมีหลากหลายเลยผัดไทยโรตีคือเต็ม10ไม่หักแม้แต่คะแนนเดียวเขาบอกอย่างนี้
อ่า อืมอืมอืม
บรรยากาศร้านดีมากค่ะเหมาะกับการเดินเข้าไปสั่งผัดไทยสัก4จานเริ่มจากจานแรกเมนูผัดไทยโบราณกุ้งสดสูตรคุณแม่จะมีความฉ่ำซอสเส้นเขาจะเหนียวนุ่มหนึบไม่แข็งจานที่2จ้ะจะเป็นเมนูผัดไทยไข่ตัวไข่เขาจะมาเป็นแบบชิ้นๆแยกออกจากเส้นผัดไทยจะไม่ผัดไปกับเส้นมันก็จะอร่อยแบบคลุกๆแบบนี้เลยนะคะจานที่3เป็นเมนูผัดไทยห่อไข่ใส่กุ้งและจานที่4เมนูผัดไทยห่อไข่ธรรมดามีทั้งห่อไข่ใส่กุ้งกับห่อไข่ธรรมดานะจ๊ะแต่ละเมนูจะทำสดใหม่จานต่อจานไม่ผัดรวมกันเลยคนสั่งจานหนึ่งก็ทำจานหนึ่งนะคะตัดรสชาติด้วยเมนูแซ่บนัวอย่าง ยำกรือโป๊ะเอ้ยย่าชอบกินกรือโป๊ะมาก
กรือโปะ
เขาเก็บภาคใต้แบบนี้แหละเขาเก็บปลาตบท้ายด้วยของหวานอย่างโรตีนูเทลล่ากล้วยและโรตีข้าวโพดชีสนะคะตามด้วยเครื่องดื่มอย่างชาไทยก็ร้านก็ชื่อ บ้านชาดีนะเขาก็ต้องมีชาขึ้นชื่อเลยนะคะรสชาติเข้มข้นน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาวและน้ำแตงโมปั่นสั่งกันได้เลยค่ะร้านเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มพิกัดถนน คีรีรัตยาร้านอยู่เยื้องกับวัดพระนอนจังหวัดเพชรบุรี
นี่เพชรบุรีก็อยู่ใกล้ๆล่ะค่ะอยุธยาเดี๋ยวจะพาไปกินอีกหนึ่งของอร่อยดีกว่าคุณ
จ้า
คือจะบอกว่าโอ้โหเป็นคนที่ชอบมาก
ยังไง
ทำไมดุนอยู่ไหม
แล้วทำไมบิดไปบิดมา
พอดีว่าดิฉันเป็นคนที่กินแล้วมันมีการแทนที่กันในลำไส้นะคะ
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวบุมจะขออนุญาตไปอยุธยาก่อนนะคะแต่ให้พี่ดาวเป็นคนขับรถพาไปนะคะ
ดิฉันเข้าใจ
ได้ไปกินโรตี
สายไหมที่นี่อร่อยมากแป้งดีเคี้ยวมันนะคะไม่หวานมากไปเลยค่ะ
ไปเถอะ ค่ะไม่ไหวหรือไม่ไหวไม่ไหวเชิญ
ไม่ไหว
ปกติน้ำตาลถ้าเราเคี่ยวออกมามันจะเป็นก้อนใช่ไหมคะ การที่เราจะออกมาเป็นสายไหมได้ เราจะต้องดึงให้มันออกมาเป็นเส้นค่ะ แป้งของที่ร้านจะแผ่นใหญ่หนานุ่มค่ะ ส่วนสายไหมก็คือหวานมันไม่ฟูจ้ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมา อยุธยานะคะ ฝากร้านโรตีสายไหมอาบิดินประนอมแสงอรุณด้วยค่ะ
โรตีสายไหมอาบิดินประนอมแสงอรุณสาขา 2 ค่ะ เปิดมานานถึง 37 ปีการันตีว่าอร่อยแน่นอน
โอ้โห ทำจนเป็นเส้นแบบ
ปัจจุบันคุณยะเป็นรุ่นที่ 2 ของครอบครัวแล้วนะจ๊ะทำเองทุกขั้นตอนนี่เนี่ยสดใหม่อยู่หลังร้านนวดน้ำตาลให้เป็นเส้นบอกได้เลยทำยากมากกว่าจะได้ต้องใช้แรงกล้ามขึ้นเลยแหละ จุดเด่นของร้านคือตัวสายไหมจะมีเส้นที่ยาว มีความเหนียวเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินคุณย่าหวานมันและไม่ฟู แป้งโรตีหนานุ่มแผ่นใหญ่นะคะ มีทั้งสีขาวและสีเขียวใบเตย รสดั้งเดิมเขาก็ฮิตกัน แต่ที่ตอนนี้ฮิตกันมากในหมู่ชาววัยรุ่นคือสีโกโก้และสีสตรอเบอรี่ ต้องโทรสั่งล่วงหน้านะจ๊ะ โรตีเนี่ยแป้งเขาเก็บได้ 2-3 วัน ถ้าอากาศร้อนมากเก็บได้ 2 วัน แต่ว่าเชื่อเลยวันเดียวก็หมดแล้วอร่อย สายไหมเก็บได้ 1 สัปดาห์ค่ะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 40 บาทเป็นต้นไป ใครไปอยุธยาแนะนำให้แวะซื้อเป็นของฝากนะคะ หรือว่าซื้อกินก็ได้ ร้านเปิดทุกวัน 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ร้านอยู่ตรงไหน ร้านจะอยู่ตรงก่อนขึ้นสะพานวัดกษัตราถนนอู่ทอง พระนครศรีอยุธยา
ขึ้นชื่อนะ
ลูกฉันชอบกินมาก
เนี่ยจากแบบเป็นน้ำตาลเหนียวๆอย่างเงี้ยแล้วทำเป็นเส้นคือยากมากแต่มันอร่อย
ยากมากทุกคน ต้องใช้เขาอย่างเงี้ยจนกระทั่งเป็นเส้น
นะแต่ถ้าเกิดว่ากินโรตีกับพวกชาพวกอะไรก็น่าจะดีนะ
เข้ากัน
ไปภาคเหนือตอนนี้จิบชาอากาศเย็นๆดีมากอยากไปเนาะ
อยากไปเที่ยวเชียงใหม่
ร้านแก้วชาค่ะเป็นร้านชาเคลื่อนที่ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นกระแสในโซเชียลมากเลย
น่ารัก ในต่อ
ใช้จักรยาน3ล้อเป็นตัวร้านตกแต่งน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารัก
ชาโกโก้โอเลี้ยงคือดีมากนะคะ
นี่คุณแม่ปั่นไป
แก้วชาเป็นร้านชาเคลื่อนที่ในตัวเมืองเชียงใหม่ฉันชอบคำว่าร้านชาเคลื่อนที่เนาะไม่ได้บอกว่าชารถพ่วงหรือชาจักรยานเนอะแต่แบบชาเคลื่อนที่คือตอนนี้เป็นกระแสโด่งดังใน TikTok มากเลยนะคะเจ้าของร้านดัดแปลงจักรยาน3ล้อเล็กๆน่ารักน่ารักปั่นขายเมนูชาและเครื่องดื่มต่างๆกว่า 20 เมนูในราคาแก้วละ 20 บาทค่ะ
นี่ไงราคาดี
คุณแก้วเป็นเจ้าของร้านบอกว่าตอนแรกก็คิดแค่อยากจะหารายได้เสริมเนาะสามีก็ ทำแบบว่าพวกทำจักรยาน3ล้อปั่น คือ
เขาปั่นเขามีอยู่แล้ว
สามีเขาประกอบให้ตอนแรกก็ทำแบบไม่กี่อย่างแหละตามไซต์งานก่อสร้างพอขายดีเพิ่มเมนูดีกว่าเพิ่มมาแล้วก็มีจุดจอดประจำบริเวณวงเวียนหน้ามหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่อู้เด็กมหาลัยก็ซื้อกันนะคะ
20 เองอะ
จริงเมนูก็มีให้เลือกเยอะค่ะเช่นชาเย็นชาเขียวชานมไต้หวันชามะนาวชาพีชลิ้นจี่ชาน้ำผึ้งมะนาวโกโก้โอเลี้ยงและตอนนี้เขาเพิ่มเมนูพิเศษค่ะคือชาสตรอเบอรี่และนมสดเมลอนแก้วก็ทำดีเนาะ
ไม่ใช่คือเขาขายในรถพ่วงก็จริงแต่เขาทำแพคเกจจิ้งดีสะอาดสะอาด
ใช่เขาทำมาตรฐานนะจ๊ะเธอ เนี่ยอย่างเงี้ยแก้วละ20 ดาวแก้วใหญ่มาก
ถูกด้วย อยากกินโอเลี้ยง
จริงทุกเมนูเนี่ยเขาแถมไข่มุกให้ฟรีด้วยนะคะแวะไปกันได้ค่ะคุณแก้วจะมาจอดขายตั้งแต่9โมงเช้าถึงบ่าย2บริเวณวงเวียนหน้ามหาวิทยาลัยพายัพเชียงใหม่ รู้แล้วเราพิกัดเราไปเชียงใหม่เราไปหน้าพายัพม.พายัพก่อนเลยไปรอ้ทำอะไรอ่ะ
ส่วนตอนนี บูมไปร้านสวนเซนกับคุณ
อุ๊ยยังเหลืออีกเหรอก้อน
บูมไปร้านสวนทุกคนขอแนะนำนะโทรไปจองเลยปีใหม่นะไป
พอไปจางเลยนะสวนเซนของพี่ตู้เฮ้ยบูมมาบูมมาทุกคนกันบูม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วขอโทษที
แต่บูม ทำไมเธอไวอย่างนี้หมดแล้วไม่มีอะไรให้บูมแล้วค่ะไม่มีอะไรให้บูมแล้ว
ว้า หนูได้พาน้องออกไปแล้วหนูได้เวลาเติมอาหารใหม่เข้าไปแล้ว
ยังจะเติมอีกไปดีกว่าคุณผู้ชมไม่ได้แล้วนะกลัวมาก
อ่ะ วันนี้นะคะมาทันเวลาพอดีขอบคุณชีวิตกรด้วยนะคะจาก Quince ค่ะวิปปี้โรสนะคะแล้วก็โอลาลาค่ะ
ดำเนินการ
วันนี้พวกเราลาไปพร้อมๆกันเลยค่ะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วอย่าลืมร้านพี่ตู้นะ
สวัสดีค่ะ
พี่โต้
พี่ตู้ค่ะ
สวนเซนพี่ตู้
พี่ตู้
พี่ตู้มาเก็บปลาไปหน่อยอันตราย
ใครวะ